ครับ กับผมนายแพทย์สุรเวช เสรีนนท์ชัยนะครับ คือในวันนี้เราจะมีการลงเยี่ยมบ้านในเคสของผู้ป่วยที่เป็นผู้พิการนะครับโดยมีการเยี่ยม ในเป็นทีมสายวิชาชีพครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นคลินิกมิตรไมตรีสาขาเจ้าพระยานะคะทัศนีแก้วภูสินค่ะ เป็นพยาบาลประจำคลินิกนี้ค่ะ
กองแก้ววงสมุทรค่ะนักวิชาการสาธารณสุขประจำสาขาค่ะ
นางสาววาสนาธรรมศิริค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขประจำสาขาค่ะ
ค่ะแล้วงั้นเราพร้อมไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็ถึงบ้านคนไข้แล้วนะคะ
ป้าสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดเขาไม่ได้อยู่นี่
แล้วเข้ามาเยี่ยมไหมคะ
มา
เจออะไรกี่ครั้ง
ก็เขาเป็นเวลาเขาก็มา
บ่อยไหมคะ
สองเดือน มาบ่อยนะ
เจออะไรกี่ครั้ง อาทิตย์ละครั้ง
เดือนละครั้งก็มา
เดือนละครั้งลูกมีคนเดียวเหรอคะ
สองอีกคนอยู่จังหวัดเลย
มีคนอยู่จังหวัดเลย
คน จ้ะ
แล้วคนที่มาเยี่ยมที่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่นี่อยู่กรุงเทพ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูเริ่มวัดความดันแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยคุยเนาะ120/70ค่ะ
120/70 นะคะ
ให้คุณหมอตรวจอาการนะ
หมอตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับคุณป้านะ
ตื่นเต้นเหรอคะเนี่ย
ตื่นเต้นออกสื่อเนาะ
เราตื่นเต้น
ออกสื่อตื่นเต้น สักครู่ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาคุณหมอเอาเยี่ยมบอกก่อนค่ะ
ขอดูกับข้าวหน่อยกินมีความดัน
อ่านั่นแหละ
เดี๋ยวดูตานิดนึงนะคุณป้านะ
ไหม
มองเห็นชัดเจนดีเนาะมีเห็นฝ้ามัวหรือเห็นภาพซ้อนอะไรมีไหม
ไม่เห็น
ไม่มีเนาะ นี้มีอาการแบบเจ็บแน่นหน้าอกหรือหายใจลำบากอะไรมีไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูเรื่องที่คุณป้าอ่อนแรงน้องป้าอ่อนแรงข้างนี้อย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวเราดูข้างนี้ก่อนก็ได้นะ ข้างนี้ยกแขนขึ้นมาข้างนี้ยกคอได้ไหมเอายกได้เนาะ
ได้
นะครับเดี๋ยว
อืมเก่งเลย
ผมขอคุณป้าลองยกแรงต้านไว้นี่นะครับเดี๋ยวผมยกต้านไว้ไหวไหมยกต้านไว้เดี๋ยว
แต่เราก็ไม่ ได้
ผมจะทั้งสองข้างเลยสองข้างเลย
อ่า
เดี๋ยวผมจะกดลงป้าต้านไว้นิดนึง
ป้าเก่งไว้เก่งไว้ อ่า
ข้างนี้จะอ่อนแรงนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองกำมือผมนิดนึงกำมือผมนิดนึง
อืม
กำใหญ่ผมนึกออกนะผม
กำแน่น
โอเค ข้างนี้พอได้ไหมพอกำได้บ้างไหม ผมข้างนี้นึงนะ โอเค โอเคได้
แข็งแรงขึ้น
เนาะถือว่าข้างนี้ก็แรงดีปกตินะครับส่วนข้างนี้จะอ่อนแรงประมาณอยู่ที่ระดับ4บวกประมาณนั้นนะโอเคครับผม
ค่ะ ถ้าไม่อย่างเงี้ยแล้วป้าอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกป้าต้องทำทุกื
ๆอ ม
อย่าง
นี่คือยาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนั่นยา คุณหมอดูได้เลยนี่ดูตรงนี้ค่ะอยู่อันนี้
อันนี้คืออาหารเสริมเหรอคะ
ไม่อันนั้นอาหารหมาหรืออาหารอาหารหมาอันนั้น
ระวังกินผิดนะคุณป้านะ
ยาหมา
อันนี้ของหมานะ
ยามีลืมกินไหมเอ่ย
ไม่ลืมค่ะกินทุกวัน
แล้วตอนเช้ามีใครจัดยาให้ไหมหรือคุณป้าจัดยาเองครับ
เองค่ะ
จัดยาเองเนาะ
ค่ะ
เก่งจัง
ตอนนี้กินถูกแล้วเนาะคราวที่แล้ว
แล้วระหว่างวันมีใครอยู่เป็นเพื่อนไหม
ถูกแล้ว ไม่มีค่ะ
อยู่คนเดียวเลยเนาะ
แต่วันอาทิตย์น่ะมีไม้จิ้มฟันคุณหมอ
โอเค ไม่เป็นไร
หนูก็ใส่ซองไว้อย่างละอันละอันของมัน
นะ
อ๋อจ้า
นี่แหละตัดทีละเม็ดละเม็ด
อ๋อทำเองเหรอคะ
ทำเองค่ะ
ระหว่างทานยาคุณป้ามีอาการอะไรข้างเคียงไหมระหว่างทานยามีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ
ในขอหนูดูหน่อยแต่หนูจะช่วยทำอะไรให้ได้บ้าง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะคุณหมอ
ผลข้างเคียงไม่มีเนาะ
ไม่มีเลย
โอเคครับผม
ป้าอยู่อย่างเงี้ยสบาย
อาการอ่อนแรงนี่ไม่ได้เป็นมากขึ้นเนาะ
ไม่ได้เป็นมากขึ้นเราเวลาอยู่มากๆแล้วก็ ทำของเราคนเดียวนั่งอยู่บางทีก็ทำอย่างเงี้ยละ
อ่า
ครับผม
50 30อยู่เรื่อยๆ
งั้นเดี๋ยวเราอยากให้คุณป้าลองทำกายภาพบำบัดที่คุณป้าลองทำมาเองประจำวันให้เราดูนิดนึงเนาะ
บ้านนี้ก็เป็น
อ่า
อื มเก่งจังเลย
ทำ ทำกี่ครั้ง
วันละ50 เช้านะเย็นก็50 เราก็ทำช้าๆทำเร็วไม่ได้มันเหนื่อย
วันละ 50 อ๋อ อ๋อทำเร็วไม่ได้เนาะ
เออ นี่แหละ
ขาแล้วคะขาทำยังไง
ขาแล้วก็
ยกขึ้นเอง
เวลาเนาะบางทีเราก็นั่งสูงๆแล้วก็แฝงไปแฝง
อืมวันนี้แต่งตัวสวยนะคะเนี่ยรองเท้าก็สวยผ้าถุงก็สวย
รองเท้าขาดแล้ว
แล้วอาหารใครดูแลคะ
ดูแลเอง
ใครทำ
ป้าทำกับข้าวเอง
ทำเอง ไปตลาดเอง
ทำ ไม่ไป
ทำเองทุก
เดี๋ยว
ค่ะ
อย่าง
มีรถ
รถมาเราก็ซื้อ
ซักผ้าอะไร
อ๋อ
เอาเราต้องการอะไร
ปลาทอดนี่ทานประจำเหรอคะเนี่ย
ปลาทอดนี่บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีค่ะเพราะว่าเขาส่งมาจากบ้านนอก
อืม อ๋อ
ปลาบ้านนอก
แล้วปกติกินอะไรคะเป็นอาหาร ส่วนใหญ่
ก็ปกติ
น้ำพริกปลา
น้ำพริก
มีหมูบ้างไหมคะ
มีเหมือนกันค่ะแต่เป็นเนื้อแดง
เป็นเนื้อแดง
แต่ไม่กินมากนะกินนิดเดียวเพราะว่าป้าไม่ชอบ
กินนิดเดียวเป็นต้มเป็นนึ่งหรือเป็นทอดคะ
เป็นย่างเอา
เป็นย่างเอาดีค่ะ
บางทีก็ต้มจืด เรามีหม้ออบแต่ไม่เอามัน
อืม ไม่เอามันใช่ไหม
มันไม่มี
เนาะ ป้าเดี๋ยวหนูขอดูตู้เย็น
อะไร ไปดูเลย
พอแล้วเนาะ
อันนี้ทำเป็นตัวอย่างเนาะ
ค่ะไปดู
ทำเป็นตัวอย่างนะ
ว่าอยากรู้ว่าคนไข้ทำ
คุณย่าอยู่กับแฟน
อ้าว
แต่แฟนมาทำงาน
เอาแฟนมาทำงาน
แกไปทำงานนี่ไงคะตู้เย็น
เดี๋ยวลอง
ไอ้ยาไข่เต็มเลย
ไหน
ไข่ก็เอาไว้เวลาต้มให้เขาไปทำงานบางทีเขากลับมาแล้วเขาก็
ลองดูในตู้เย็นนิดนึงนะครับ
ทอดให้เขากินค่ะ
หมอมีอะไรแนะนำไหมที่ไม่ควรมีในตู้เย็น ใช่คราวที่แล้วมาดูแล้วเนาะเรื่องการดูแลโรคไต
เรื่องน้ำพริกอะไรเงี้ยคุณป้ากินเยอะป้าหรือทำให้แฟนกิน
อันนี้เหรอคะอันนี้มันพริกแกงส้ม
จ้า อ๋อ
อย่างนี้น้ำพริกเผานานๆจะเอาใส่สักทีหนึ่งให้เขากินต้มยำอ่ะ
อ่า แต่คุณป้ากินเองด้วยป่ะเนี่ย
คนอนี่เราทำซุปเหรอคะ
เปล่าค่ะ
ไม่เนาะ
ตอนนี้ไม่กินแล้วเนาะ
คนอนี่ใส่ทำต้มแกงจืดเหรอคะคนอ
ใส่แกงจืดค่ะ
ผงชูรสใส่ไหมคะเนี่ย
บางทีก็ไม่ใส่เลยส่วนมากอ่ะ
ใส่กันนะคะ
อ๋อไม่ใส่เลยโอเค
แต่
จริงๆแล้วคุณป้าน่าจะแยกยาอันนั้นกล่องยาป่ะคะน่ะยาอยู่กับน้ำพริกเหรอคะ
อันนี้ไม่รู้อะไรเขาเอามาเสียบไว้
ว่า
อะไรไม่รู้
เป็นยาหยอดตา
ยายไม่
อันนี้ทิ้งได้เลยนะคะ
เนาะมันเกินเดือนยังเหรอถ้าเกินเดือนทิ้งได้เลย
ทิ้งได้เลย
ทิ้งละ
มีแต่กล่องแล้วหรือเปล่า
จ้า ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
แล้วอาหารอื่นของป้าเนี่ยคุณป้าส่วนใหญ่กินมันต้มต้มนึ่งๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วพวกส่วนใหญ่เป็นน้ำพริกนี่เป็นให้แฟนกินมากกว่าใช่ไหมครับแต่ตัวเองไม่ค่อยได้กินใช่ไหม
ไม่ได้กิน
แล้วไข่ได้กินไหมเอ่ย
ไข่นานจะขอกินสักทีหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
โอเค
ไข่กินเป็นอะไรคะนานๆกินที
บางทีก็
เป็นต้มหรือเป็นทอด
ต้ม
ต้มดีที่สุดค่ะ
ต้มนะ เนาะ
ยายก็จะกินไข่ขาวไข่แดงบางทีก็ให้อี
อ่า
อ๋
ตัวนี้อีตัวสีขาว
อ่า
อโอเค
เนี่ยกิน
อ่าโอเค
แต่เรากินบ้างก็ได้นะคะเดือนละครั้งไข่แดง
เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
กินได้จริงๆอาจจะแบบได้ปะอาจจะสัปดาห์หนึ่งอาจจะสักฟองสองฟองอ่ะพอได้อยู่นะไข่แดงนะ
แต่เราไม่กินมากเนาะใช่ไหมคุณหมอ
ไม่กินมากสัปดาห์หนึ่งสักฟองสองฟองก็ได้ครับแต่ไข่
ใช่ ใช่
ค่ะ
ขาวว่ากินได้อยู่แหละ
อ่ะ
นะ
ค่ะ
โอเคอย่างอื่นมีอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะเราก็ดู
แล้วพวกซอสปรุงรสคุณป้าอยู่ที่ไหนเอ่ย
นี่อยู่ตรงตู้นี้ค่ะเออนั่นแหละ
แต่แอน
กับผงชูรสกับรสดีอะไรเนี่ยซื้อน้ำปลาอย่างนี้น้ำมันอย่างนี้ซื้อทีนึงโอ้ยกินจนลืมเขาอ่ะ
เริ่ม
อืม
เขาไม่
ไม่ใส่ก็ดีนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาจะชอบกินต้มยำชอบกินอย่างนั้นไป
เพราะว่าจริงๆ
อ๋อ
เราไม่ค่อยได้ใช้
แล้วเนี่ยในซอสพวกนี้มันมีตัวปรุงรสหมดแล้วค่ะโดยเฉพาะน้ำมันหอยเนี่ยก็มีตัวปรุงรสที่อร่อยอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นอูมามิไม่ต้องใช้รสดีแทบไม่ต้องใช้เลยใช้เกลือก็ได้ค่ะ
น่ะ
ในน้ำไม่เห็นมีเกลือเลยเกลืออยู่นี่
นี่ไงเกลือ
เกลือไม่มีฝาปิดไหนหรอคะคุณป้า
ฝามันหล่นลงไปหายังไม่เจอ
อายา
จะถ่ายกระปุกไปอยู่
มันขายหน้าเลยใช่ไหมเนี่ย
เออมันขาย
ต้อง
จริง
หน้าเลย
มีคนช่วยทำความสะอาดครัวไหมเอ่ยเพราะครัว บางทีต้องดูแลความสะอาดนิดนึงเนาะไม่งั้นมันจะเป็นแหล่งเก็บ
ครัวนี่ป้าก็ทำเองค่ะ
เนาะ
อ๋อทำสะอาดเองหมด
ทำทุกวันทำเองทุกวัน
ๆอันนี้มันหนักเกินไปไหมคะสำหรับ
เลย
ใช่
อันนี้ปิดไว้ก่อนเนาะ
เออก็ได้คุณหมอ
จ้า
อันนี้มันมีรูอ่ะมันปิดไม่อยู่อ่ะแล้วนี่กระปุกอะไรคะ
ปลาร้า
ไอ้ยา
คุณป้ากินเองด้วยไหมปลาร้า
ก็ต้มให้เขาเรานี่ไม่ค่อยได้กินหรอกคนนั้นเอามาให้คนนี้เอามาให้เราก็เก็บไว้
จริงๆอ่ะ คุณป้ากินที่ดีๆอยู่เนี่ยก็ชวนแฟนมากินเหมือนคุณป้าก็ได้เนาะเพราะงั้นเดี๋ยวเขากินมากๆเขาก็เป็นโรคเหมือนกันนะเออ
ใช่
เออ
ตอนนี้เขายังไม่เป็นโรคไง
เออ
ใช่
เดี๋ยวเป็นอีกคนยุ่งเลย
ยุ่ง
ไม่มีใครดูแลอีก
เนี่ยซอสปรุงรสพวกเนี้ยใช้ได้แทนผงชูรสแล้วค่ะมีดเก็บไว้ตรงนี้เรียบร้อยดีไหมคะไม่หล่นใส่มือนะมันสูงไปไหม
เหรอ ไม่หล่นค่ะไม่หล่นค่ะ
มันสูงไปไหม
ไม่สูงค่ะพอดี
จับแม่นนะคะจับแม่นมาไม่หล่น
พอดีพอดีค่ะอ่ะ
โอเค
ไม่มีอะไร
แต่จริงๆพวกมีดอะคุณป้าถ้าเป็นไปได้นะวาง
วางข้างล่างก็ได้
วางข้างล่างตรง
ข้างล่างก็จะปลอดภัยกว่านิดนึง
กลัวเหรอกลัวป้ากลัวมันโดนป้า
เออ ป้าเวลาหยิบจากที่สูงแล้วมันหล่นแล้วมันกระเด็นบางทีมันหล่น
ใช่กลัวมาโดนป้า
มันจะ
โดนเท้าโดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าอยู่บนเนี้ยมันหยิบมาอย่างน้อยถ้ามันหล่นก็หล่นแค่บน
มันจะ
มัน
โต๊ะตรงนี้นะ
ป้าว่ามันเกะกะมันไม่เรียบร้อย <laughs> ป้าก็เลยเสีย
อ่า
วาง
ตรงนั้น
จ้ะ
ข้างล่างดีกว่าค่ะน้องกว่าเนาะ
เหมือนหาที่มาใส่อะป่ะเป็นเสียบ
หาแบบอะไรใส่ก็ได้
หรืออาจจะเป็นหาที่เสียบมีดวางที่ตรงข้างล่างดีกว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยจริงๆแล้วอะ
จ้ะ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 
จ้า
ก็กินทุกวัน
ใช่
ดี
ค่ะ
เออวันนี้ดีนะค
ได้กินได้อยู่
เพราะว่า
ะ
นะครับ
เอาซื้อมาทุกวันคืนก็ซื้อมาแพ็คหนึ่ง
จ้า
ได้อันนี้คือเป็นของฝากที่มาเยี่ยมทำมิตรนะครับผม
ขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่
ผม
ขอบคุณคุณป้า
ะ จ้า
สุขภาพแข็งแรงนะป้า
จ้า
จ้า
อยู่กับหนูไปนานๆ
เออ
ขอ
ใจก็
เดี๋ยว
ให้
เย็นมันนาน
เดี๋ยวหนูมาเยี่ยมบ่อย
สุขภาพดีๆ
จ้ะ
เนาะเดี๋ยว
คุณย่าคุณป้ามีตั้งเป้าหมายไหมคะว่ารักษากับเราแล้วคุณมีเป้าหมายว่าจะยังไงกับการดูแลตัวเองแล้วก็ไปรักษากับมิตรไมตรี
ก็ไปรักษากับมิตรไมตรีป้าว่าดี
ดียังไงคะ
ดีทุกอย่างเลย
ไม่ต้องมายอหนูนะอันนี้เอาความจริง
ไม่ยอค่ะไม่ยอ
ๆเนาะป้าเนาะเราทำอะไรมา
แ
ไม่ยอ
ด้วยกันเยอะเนาะ
ล้วมีเป้าหมายยังไงคะมีเป้าหมายว่าจะลดยาลง
อยากให้กินยาแบบเหมือนกับว่าคุมได้ด้วยตัวเองไหมโดยที่กินยาน้อยลงไหมความดัน
จะผอมลงไหมอะไรเงี้ย
ก็เนี่ยเราก็พยายามจะไม่อยากให้คุณหมอจ่ายยาให้เยอะๆอยาก
ดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้า
ให้จ่ายน้อยๆอยู่
ค่ะงั้นเป้าหมายเราจะลดยาลงกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเรามาร่วมมือกันนะคะ
จะ
น่าดีเลยมาเราผนึกกำลังกันร่วมมือ
ได้ เออ
อ่า
ลดยา
อ่าเริ่ม
รสยา
3 4 ลดยา
สองสามรถจ้า
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะค่ะ
อายุยืนยาวลดยาแล้วอายุยืนยาว
ค่ะค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคุณป้า
นะคะแข็งแรง
ค่ะค่ะค่ะ
นะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแวะมาเยี่ยมใหม่นะป้านะ
ค่ะ จ้า
วันนี้เราก็
ครับ
ขอรบกวนเวลาของคุณป้าแค่นี้นะคะ
ค่ะ แล้วใครเฝ้าคลินิก
มีคน
เดี๋ยว กลับไป
มีค่ะเนี่ยเรากลับแล้วค่ะ
เดี๋ยว
เออ
ค่ะ
กลับไป
ค่ะ
แวะเยี่ยมคุณป้าแค่นั้นแหละ
เพราะนี่ช่วงเที่ยงพอดี
จ้ะ เราทานข้าวกันยัง
เป็นห่วงคลินิกให้ได้เป็นห่วงคลินิกให้ด้วย
ฮะ แล้วทานข้าวกันยังวันเที่ยง
ยัง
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 เดี๋ยวไปกินเนี่ยแหละ
ค่ะเดี๋ยวกลับไปหา
เห็นไหมเออ จ้ะ
ครับ
ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ
คุณป้าทานยังฮะ
ค่ะ
คุณป้าทานยังข้าววันทานยัง
กินข้าวยัง